ว
เอาละ ฝั่ง บี ฝั่งน้ำเงินครับ ตอนนี้ยังไม่มีการคิวที่อะไรเลย
ตามตามตามเข้า
ตามไม่อยู่ตามไม่อยู่ ดูแค่นี้แหละ ตามวิ่งไปเอเลยวิ่งไปเอเลย
ล็อกมันหน่อยดิ
ดีมาก
ยาวคนหนึ่ง
มันอยู่ตรงหลังอะเห็นปะ
โอ้ย
โอ้สุด
เฮ้ยดิวอ้อมเหรออ้อมก็
โอ้ ย
กูอ้อมนะ
อยู่ไหนแซนอยู่ไหน
ตายไหนนะแซม
ระเบิดไปเลย มันอยู่ตรงกล่องอ่ะ
มามาเข้าเข้าห้องเอลมาดิ
ตามตัว ตามตัวตามตัว
ไม่ทันว่ะแม็กหมด กลางกลางกลางอยู่กลาง
กลางตัวเดียวกลางตัวเดียว
คุณโอกลางครับ
นี่ไงเรียบร้อย
สวย
ขอแท็กหน่อยขอแท็กหน่อยขอช่วยแท็กหน่อย
อ๋อนึกว่าขอแท็กใน Facebook
หยิบไม่ทันหยิบไม่ทันตาหน้าตาหน้าหยิบไม่ทัน
ไปทำภารกิจหลายแสน
เหมือนเดิม
อืมเดี๋ยวยิงสองตัว
มีมาสาม นอกนั้นไปหมด
เดี๋ยว เดี๋ยวไปที่เดิมให้
ดูที่เดิม ไอ้แซนตัดแล้ว เอาให้ได้สักตัวดิ
กูว่ามันไม่มายาวแน่เลยว่ะเตะ
โอเคดีมากดูไว้ดูไว้ดูไว้อย่าให้หลุด
ดูไว้อยู่ดูไว้อยู่ใครใช้สไนยิงเล่นวะ
มาไม่มาไม่รู้แต่ต้องดูไว้ไอ้ท็อป
ออกตา เจอ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยาวมาแล้ว ตัวหนึ่ง สองตัวสองตัว
เอาไปเลยดู
เจ็บเจ็บ
อุ้ยไม่น่าเลย
เข้ายาวหน่อยดิ
บอกเลยเลยนะ
โอ้โห
เกิดมันเกิดมันเกิดมัน
เกิดมาหมดเลยเกิดมาหมดเลย
สิงไปทางซ้ายดิ
เกิดเยอะสัตว์อ่ะ
ไป กูไม่ยิงเลย
ข้างบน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 
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง โอ้ยเย็ด อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบนซ้าย
เออ
เย็บ
สักตัวยังไม่ได้เลยอ๋อได้ตัวเดียว
แท็กหน่อยแท็กหน่อย
มาไหนมาไหน ที่เดิมใช่ไหมเนี่ยเตะ
เออมาที่เดิมมาดูยาวเหมือนเดิม
เดิมอีกแล้วที่เดิมอีกแล้ว
โอ้ย
โดนเขาแท็กเลยมึง
กูเคลียร์ให้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย เอาแม่งสตาร์เลยว่ะกูจะยิงแล้ว
ไอ้ดิวยิงทำไมวะ ยิงมันก็รู้ดีว่าเราเฝ้า สนุกไหมเดียว มันรู้ดิไอ้มันจะโผล่มาทำไมล่ะไอ้ฟาน
อะไรมึงเขาเรียกยิงดักถ้ามันอ้อมรถถังก็ยิงโดนไง
โอ้ ย ไอ้เต้มาอยู่ตรงรถถังแล้ว
เฮ้ย ห้อง L มาตัวหนึ่ง
ให้อ้อมไปบ้านมันไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไว้ยาวไม่มีมาเลย
อยู่ไว้ก่อน
มันมีมันมีห้อง
เรายังไม่รู้
L มีห้อง L มี สิงไว้กูปะ
ไปเหรอเอาเหรอ
ไปออกเลยออกเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไปไปไป ท็อปดูยาวไว้นะท็อป โดดปะ
โอ้ยเอ็กซ์มากไอ้ยดิวขอกลับนะไม่ไหวว่ะเล่นละสิบเอ็ด
โอเค
กูก็กลับแล้วเหมือนกันเจ็บแล้ว เหลือเก้าสิบหกเจ็บแล้ว
ไม่มีใครดูกลางเลยเหรอ โอ้ยดีนะดิวโผล่ไปก่อน เดี๋ยวนะฝั่งซ้ายแน่นอน อย่างที่เราคุ้นเคย
ฐานมันโอเค
ฐานมัน โอเคครับโอ้ยเลือดเหลือสิบเอ็ดไม่ได้อะไม่อยากบุกว่ะ
จริงๆไม่ต้องไปก็ได้เลย
จริงๆไม่ต้องไปก็ชนะจริงๆ
เออดิวเอ้ยเอาเก็บให้หมดเลย
หนีไหมหนีไหมเราหนีไหม
ไอ้ใครวะ
บอล
คนนี้นะคนนี้ใช้สไนคนนี้ใช้สไน
ไอ้บอล ไอ้มีดดิมีดมีดมีด
เดี๋ยว โอ้ย
เออมันต้องอย่าง
จังไรจริงๆ ทำไปคุณโอไปได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำหน้าที่คุณโอไง
ทำได้ดิ
<laughs> คุณโอชอบใช้
เฮ้ยสไนเอาพันโล
ชอบใช้มีดเหรอครับ
เอาไปเลยไม่เล่น
เอาเร็วเร็วเร็ว เอา
เฮ้ยใครยิงถังวะ อย่ายิงถังนี่มองไม่เห็น
เฮ้ยบุกเร็วเฮ้ย แฮมแงว
พี่โบเหรอ
ห้อง L ตัวหนึ่ง
โอเคดีมาก
เออฮาคิรุ
ห้องห้อง A ห้อง A
เอ
เอเอมันอยู่เอมันอยู่เอเอาขอไปตามแล้วกัน เอฟครบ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  เอ้ยใครยิงชนะกันเดินการยิงชนะกันตรงไหน มันอยู่เออะ
หลังเอเต็มเลยสัตว์
อ๋อยังไม่ได้ยิงสักตัวเลยว่ะ
โอ้ยเย็ดเคแม่นเหลือเกินไทยไทยไทย
อุ้ยตายแล้วท้ายเอมันอยู่ อีกตัวหนึ่งหู
เย็ดเคแม่นนั่นน่ะ
หลังเอเต็มเลย
แซมระวังนะเว้ยแม่งแม่นจริง
แถมขวาตัวหนึ่งตรงช่องว่างอ่ะประตูอ่ะขวาตัวหนึ่งนั่นน่ะ
เยลูมิกกี้
เอาโต
แซมกี้
กลางกลาง
แซมขี้เอ้ยเฮ้ย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กลาง
ตอนในทั้งคู่เลยว่ะ
โอ้ยเอาแล้วเว้ย
กลางเลยกลางเลย
กลาง
อะไรทั้งคู่อ่ะ
กลางกลางล่างดิกลางเออ
ไอ้ท็อปก็ถือ snipe นี่หว่า
อันนี้อักที่ฆ่ากู
แซม A มา A มาเสียง A
ไอ้ท็อปดูเอท็อปดูเอท็อปดูเออยู่
พอมันดูหลัง
แซม วิ่ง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 เร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
เอามาแล้ว
เออ
เออ
ไอ้
<laughs> มิดกูมิดคู่ครับ
มันมีกลทำไมมันไม่ยิงวะ
บีบีบีเสียงบี
A B U B U B
ไป
ห้อง L ห้อง L ห้อง L
ห้องแอลห้องแอล
ท็อปสองตัวบีสองชั่วโมงท็อป
เอ
เยล
อ
ู
แซมกี้แซมกี้
พอแล้วพอแล้วจบแล้วภารกิจจบแล้ว
อ้าวไอ
แซม
แซม
สัตว์กูหยิบ
แหก
snipe มา
ไปไปเลย
ตามแลกกันเถิดแลกกันเถิด
แซม
มามา
ไปดิเดินไปมันจะหยุดหาพ่อ
เป็นไงโหดปะล่ะ
เฮ้ยทำไมฝั่งนั้นตายอ่ะ
ฆ่าตัวตายอ่ะ
ใจเย็นพี่ชายใจเย็น
ยาวยาว
บานเลยมานะ
ฮึบ
เอาเอ้ย
ตอนนี้แคนเดอะก็อดแล้วสมัครคนเข้าแคนอยู่นะครับ <laughs> โปรโมทโปรโมทโปรโมท เครื่องไปมั่วๆเดี๋ยวก็โดน
อ้าวมันออกจากเกมแล้ว
อ้าวเชี่ยออกเลย
อะไรวะ
เอ้ยบอลหลบพี่จะเดิน ไอ้เชี่ยระเบิด
ออกไปตัดเกมไหมเพื่อน
ระวังกลางรูปนะดูกลางกูด้วยกลางคนเลยบอก
เฮ้ยโหแม่ง
ตรงไหนวะ
เอ้ยรถไอติมรถไอติมรถไอติม
เฮ้ยมันแท่งเท่าไหร่วะไอติมอ่ะ
แพงละสิบบาทถ้าแม็กนัมมาแพงหน่อยสี่สิบโอ้ยบ้า
เคแพง
เฮ้ยไม่มีใครดูแอลให้กูเลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้
เจ็ดเค
เออเออมามาเออมามา
แหละ เออ
อยู่หน้าห้อง L
นะชนะตอนนี้ก็ชนะเลือดเยอะกัน อยู่กลางมันอยู่กลางมันอยู่กลาง
อยู่กลางอยู่กลาง
รอยิงอยู่
เออ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
Blue team win.
เออจบสักที
ชนะ